ทางคุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลังแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ประเทศไทยเนี่ยศักยภาพการเติบโตที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลมาจากเรื่องเรื่องของข้อจำกัด ในการก่อหนี้ของเราเนี่ยซึ่งมันเต็มที่แล้วนะฮะเพราะว่าเราจัดเก็บรายได้ได้น้อยกว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการใช้อะว่าง่ายๆนะมันก็เลยทำให้สถานการณ์
ครับ อืม
ในขณะนี้มันค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วเพดานหนี้สาธารณะมันก็ตันกู้เพิ่มก็ยากทางเดียวที่ต้องทำคือต้องหารายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่ทางคลังเขาพยายามจะดูว่าเขาจะปฏิรูปโครงสร้างภาษีครั้งใหญ่กันยังไง
ครับ อือฮึ
ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่คุณพิชัยแกออกมาพูดคราวนี้เหมือนโยนหินถามทางอ่ะแล้วก็ต้องการให้คนไทยตระหนักว่าอีกไม่ช้าไม่นานพวกมึงโดน
ครับ อืม
<laughs> คือจะมีการรีดภาษีอ่ะ
ไม่ผมผมงงไงพี่โก้ว่าหนึ่งเนี่ยวิธีคิดในการที่จะดำเนินการเรื่องภาษีเนี่ยเขาจะทำกันแบบเงียบๆนะไม่โฉงฉางเหมือนกับที่ออกมาบอกสูตรสิบห้า
อืม
สิบห้า สิบห้าเนี่ย
อ่ะ
มันเหมือนกับเป็นการอ่าไอ้ มันโยนหินถามทางอย่างพี่โก้ว่าแล้วก็สร้างความคุ้นเคยไปด้วยพร้อมๆกันในตัวแต่วันนี้นะไปฟังเสียงนิดหนึ่งไหมเพราะเอาไปเอามาผมเห็นเริ่มเสียงเริ่มอ่อยอ่อนลงแล้วก็เป็นทางถอยหรือเปล่าอ่ะไปฟังกันครับ
อ่ะ
แนวคิดปรับภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ เพิ่มอะค่ะ